ผมมีภาพถ่ายอยู่1ใบที่ผมถ่ายมานานละนะครับ แล้วผมกลับมาเปิดดูแล้วพบว่าภาพถ่ายเนี้ยมันดูขัดหูขัดตาคือนกในภาพของผมเนี่ยมันดูระเกะระกะไปหมด ผมอยากจะจัดระเบียบนกใหม่นะครับ อยากจะย้ายตำแหน่งของนกเนี่ยให้มันดูดีๆมากกว่านี้นะครับ เปลี่ยนตำแหน่งของนก รวมทั้งปรับขนาดของนก ให้เป็นอย่างเงี้ย จริงๆมันก็มีวิธีทำหลากหลายวิธีเลยนะครับ เราอาจจะใช้เครื่องมือตัว Healing Brush Tool นะครับ ตัว Patch Tool หรือว่าตัว Clone Stamp Tool เนี่ยในการแก้ไข หรือว่าย้ายตำแหน่งของภาพให้มันเป็นอย่างตัวอย่างที่ผมแสดงให้ดู แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้การย้ายการเปลี่ยนตำแหน่งของภาพเนี่ยมันสะดวกแล้วก็มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ย้ายไม่พอมันเบลนสีให้ด้วยนะครับ รวมทั้งเราสามารถเปลี่ยนขนาดปรับตำแหน่งของภาพที่เราย้ายได้ด้วย ง่ายๆครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PhotoHackz นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเครื่องมือตัวหนึ่ง ซึ่งมันจะช่วยให้เราทำงานเกี่ยวกับการย้ายภาพการเปลี่ยนตำแหน่งของภาพ การจัดตำแหน่งของภาพเนี่ยทำได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งเครื่องมือตัวนี้มันมีชื่อว่า Content Aware Move Tool หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยใช้เครื่องมือตัวนี้มาก่อนนะครับ เครื่องมือตัวนี้มันจะอยู่ในกลุ่มของเครื่องมือ Healing Tool Content Aware Move Tool อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามาในกลุ่ม Healing Tool แล้วก็เลือก Content Aware Move Tool ตรงนี้หรือว่ากด Hotkey J ก็ได้นะครับ คลิกลักษณะการทำงานของตัว Content Aware Move Tool เนี่ยก็คือเราจะทำการลากเส้นเพื่อที่จะล้อมกรอบในตำแหน่งของภาพที่เราต้องการจะย้ายนะครับ โดยการลากเส้นจะมีลักษณะการลากเส้นแบบ Free Hand ลักษณะการลากเส้นแบบ Free Hand ก็คือให้เราคลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ แล้วก็ทำการลากล้อมกรอบของภาพ หลังจากนั้นปล่อยมือนะครับ เมื่อปล่อยมือเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นเส้นประล้อมกรอบตำแหน่งหรือว่าส่วนของวัตถุที่เราต้องการจะย้ายนะครับ ด้านในตรงนี้ก็คือภาพที่ผมจะทำการย้ายนะครับ วิธีการย้ายเนี่ยก็ง่ายมากๆนะครับ โดยให้เราคลิกค้างไว้ในกรอบเส้นประตรงนี้ แล้วเราก็ลากนะครับ เอาไปปล่อยยังตำแหน่งใหม่ของภาพที่เราต้องการ เป็นตำแหน่งปลายทางที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็ปล่อยมือ หลังจากนั้นเราก็กด Ctrl หรือ Command D นะครับ เป็นการ deselect เราจะเห็นว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันย้ายนกให้ไม่พอนะครับ มันยังเบลนสีตำแหน่งของนกให้ด้วย เดี๋ยวจะทำให้เห็นชัดๆเลยนะครับ อย่างนกตัวนี้เนี่ยผมก็ลากล้อมกรอบนกตัวนี้ หลังจากนั้นนะครับผมก็คลิก แล้วผมก็ลากเอามาปล่อยตรงนี้ ปล่อย กด Ctrl หรือว่า Command D ครั้ง deselect เห็นไหมครับ มันจะทำการเบลนสีให้ด้วยนะครับ นกตัวเมื่อกี้มันอยู่ในส่วนท้องฟ้าที่เป็นสีเหลือง ตอนนี้มันไปอยู่ในส่วนท้องฟ้าที่เป็นสีแดงและทำการเบลนได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ง่ายมากๆ และเมื่อกี้ผมบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนขนาดของนกตัวนี้ก็ได้นะ ปรับตำแหน่งของนกตัวนี้ก็ได้นะ โดยในเครื่องมือ Content Aware Move Tool เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราย้ายตำแหน่งเสร็จมันจะมีตัวเลือกให้เราสามารถเลือกปรับขนาดของภาพได้ โดยให้มาดูตรงนี้ครับ Transform on Drop คลิกเลือกมา transform on drop คือเมื่อเราปล่อยแล้วเนี่ยให้มันขึ้นเครื่องมือที่สำหรับปรับตำแหน่งหรือว่า transform เกิดขึ้น อย่างนี้ผมลากล้อมตัวนกตัวนี้นะครับ แล้วผมย้ายมาตรงนี้ หลังจากนั้นผมปล่อยมือ พอปล่อยมือเสร็จ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเครื่องมือ transform ก็คือเอาไว้ปรับขนาดจะเห็นสี่เหลี่ยม โดยถ้าเราอยากจะปรับขนาดเนี่ยเราก็คลิกเพื่อปรับขนาดตัวนก และถ้าเอาเมาส์ไปวางไว้ที่มุมนะครับ ใกล้ๆมุมของตัวกรอบสี่เหลี่ยม เมาส์มันจะเปลี่ยนเป็นรูปเส้นโค้ง แล้วก็มีลูกศรเนี่ยนะครับ เราสามารถหมุนตำแหน่งได้ด้วยนะครับ หมุนตำแหน่งและย้ายที่ได้ด้วยนะครับ หมุนตำแหน่งย้ายที่ปรับขนาดได้ด้วย ถ้าพอใจแล้วเราก็ต้องมาคลิกเครื่องหมายถูกตรงนี้ พอคลิกเครื่องหมายถูกเสร็จ Ctrl Command D ตัวนกมันก็จะถูกย้ายมาแล้วนะครับ โดยทีนี้นะครับมันก็จะมีตัวเลือกอีกนะครับว่าเราอยากจะย้ายแบบลบปลายทาง หรือว่าอยากจะย้ายแบบเก็บปลายทางไว้ โดยให้มาดูที่โหมดตรงนี้ครับ โหมดตอนนี้ถ้าคลิกค้างเอาไว้จะมี move กับ extend move คือสิ่งที่ผมทำให้ทุกคนเห็นอยู่ก็คือ เมื่อย้ายแล้วมันจะทำการลบปลายทางไปด้วย แต่ถ้าเป็น extend นะครับ extend คือเราย้ายแบบเก็บต้นทางไว้อย่างนกตัวนี้นี่ ถ้าผมจะย้ายมันนะครับ ผมย้ายนกตัวนี้ ย้ายมาอยู่ตรงนี้ โดยที่ผมเปลี่ยนตำแหน่งมันผมหมุนมันเนี่ย แล้วคลิกเครื่องหมายถูก ถ้าปล่อยมือ เห็นไหมครับ ตัวนกต้นทางจะถูกเก็บไว้ แล้วมันจะสร้างสำเนาใหม่ขึ้นมาเป็นนกปลายทางให้ด้วยนะครับ โดยด้านบนนี้มันก็จะมีตัวเลือกอีกหน่อยก็คือ structure กับ color นะครับ ตัว structure เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของตัว mask ที่จะเกิดขึ้นกับตัวนกว่า อยากจะให้ mask มันใหญ่หรือว่ามันเล็ก ถ้าสมมุติว่าเลือก structure เป็น 10 นะครับ โดยให้เอาเมาส์ไปวางไว้ตรงคำว่า structure นะครับ จะเห็นสัญลักษณ์เป็นรูปนิ้ว แล้วก็มีลูกศรซ้ายขวาเนี่ยนะครับ เราก็เลื่อนซ้ายขวาเพื่อที่จะเปลี่ยน โดย structure เนี่ยจะสูงสุดที่ 7 นะครับ แล้วก็ต่ำสุดที่ 1 ลองดูที่ 7 ก่อนนะครับ คลิกเลือกนกตัวนี้นะครับเครื่องหมายถูกครับ แล้วก็ปล่อย Ctrl D สังเกตเห็นไหมครับ ตัวขอบเนี่ยมันก็จะเต็ม selection เลยนะครับ structure จะคล้ายๆกับ mask ของตัวขอบทำให้ขอบมันฟุ้งขอบมันเบลอนะครับ แต่ถ้าเลือก structure เป็น 1 แล้วลากออกมาตรงนี้ แล้วคลิกถูกตรงนี้นะครับ Control Command D นะครับ ยกเลิก จะเห็นว่าตัวขอบเนี่ยมันจะ blend มันจะเบลอขอบให้ด้วยนะครับ ส่วนมาก structure ผมจะเก็บไว้ที่ 1 ส่วนตัว color เนี่ยมันก็จะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 10 นะครับ โดย color เราสามารถเปลี่ยนค่าได้เหมือนกับ structure โดยเอาเมาส์ไปวางไว้ที่ชื่อของ color นะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์ซ้ายขวาเหมือนกัน 0 เนี่ยนะครับคือมันจะไม่ blend สีให้ แต่ถ้า 10 เนี่ยคือมันจะ blend สีให้เลย ลองดูเป็น 0 ก่อนนะครับ เพราะเมื่อกี้มันอยู่ที่ 10 ผมเลือกตัวนก เอาทั้งกลุ่มเลย กลุ่มนี้นะครับ แล้วผมดึงมาไว้ตรงนี้ หลังจากนั้นปล่อยมือนะครับ แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูก เห็นไหมครับ มันจะทำการ blend สีให้ส่วนหนึ่ง และจะเกิดพื้นที่สีเหลืองๆตรงนี้ ซึ่งพื้นที่สีเหลืองๆตรงนี้มันก็คือตัว structure ที่ผมบอกนี่แหละนะครับ Ctrl Z ยกเลิกไปนะครับ แต่ถ้าผมเลือก color เป็น 10 นะครับ แล้วผมเอามาปล่อย เห็นไหมครับ มันจะทำการ blend สีให้อย่าง ดีเลยล่ะ ดีมากๆเลยล่ะ โดยตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกเพิ่มเติมก็คือเครื่องมือที่เราใช้ในการทำ selection น่ะมันคือ lasso tool แบบ free hand นั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมทำ selection ไปแล้วผมอยากจะเพิ่มนกตัวนี้ด้วยนะครับ ผมก็แค่ไปคลิกตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้ แล้วก็ทำ selection เพิ่ม มันก็จะเป็นการเพิ่ม selection แล้วก็คลิก ย้ายได้ แล้วก็ปรับตำแหน่งอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็คลิกถูก Control Command D นะครับ deselect แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับคือ subtract ในกรณีที่ผมทำ selection ไปแล้ว ผมอยากจะลบส่วนของ selection เพราะว่าการทำ selection เนี่ยมันควรจะให้ใกล้เคียงกับ วัตถุที่เราจะย้ายนะครับ มันเยอะไปก็ไปคลิกตรงนี้นะครับ มันคือ subtract แล้วเราก็ไปลาก เพื่อที่จะลบส่วนที่เราต้องการจะลบนะครับ แล้วตรงนี้คือ intersect ถ้าเลือกไปเนี่ยมันจะเป็นการเลือกในส่วนที่มันซ้อนทับกัน สมมติว่าผมเลือกอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเกิดวงกลม2วงที่ซ้อนทับกัน พื้นที่ที่มันซ้อนทับกัน มันจะกลายเป็น selection อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่สะดวกมากในการย้ายตำแหน่งของภาพ ต่อไปเป็น pro tip นะครับ ใครที่ดูวิดีโอไม่จบนี่อด pro tip นะครับ มันมี trick อีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่ผมทำอย่างเมื่อกี้ การที่ผมทำให้แสดงให้เห็นตัวอย่างแบบเมื่อกี้ มันคือการทำลายภาพเดิม มันจะทำการฝังเอฟเฟกต์การแก้ไขนะครับ ลงไปอยู่ที่ภาพต้นฉบับที่ผมเปิดขึ้นมานะครับ แล้วถ้าผมอยากจะแก้ไข ภาพต้นฉบับของผม มันจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะเมื่อกี้เนี่ยผมทำการย้ายอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ผมอยากจะเอานกตัวเดิมกลับคืนมา เพราะฉะนั้นนะครับ pro tip ที่ผมจะบอกก็คือ ถ้าเราอยากจะย้าย วัตถุในภาพของเรา ให้คลิกตรงนี้สร้าง layer ใหม่ขึ้นมา1 layer เป็น layer เปล่าๆนะครับ เป็น layer เปล่าๆขึ้นมา หลังจากนั้นเมื่ออยู่ที่ Content Aware Move To แล้วนะครับ ให้เครื่องหมายถูกเนี่ยถูกติ๊กไว้ที่คำว่า Sample all Layer นะครับ Sample all Layer คือการให้ทุก layer ในภาพนี้ ถูกเอามาคำนวณ และถ้าผมอยากจะย้ายนกตัวนี้ ผมก็ไปทำการ ทำ selection รอบนกตัวนี้ และย้าย หลังจากนั้นกดถูก deselect นะครับ Control Command D และกลับมาดูที่ layer 1ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า รูปนกเมื่อกี้มันถูกย้าย มันถูกเพิ่มเข้ามานะครับ และถ้าผมปิดตาที่ layer background เห็นไหมครับ มันจะทำการทำสำเนาของนกนี้มาไว้ที่ layer เปล่าๆแล้ว ผมสามารถยกเลิกนกตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าผมอยากจะใช้แบบ move เลย ผม นก2ตัวนี้ผมจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ คลิกถูก deselect นะครับ นก2ตัวนี้ มันถูกย้ายมาแล้วไม่พอและพื้นที่ต้นทางที่ผมแสดงให้เห็นเนี่ย มันก็จะทำการ blend สี ทำการซ่อนพื้นที่ต้นทางตรงนี้ให้ด้วยนะครับ สามารถทำได้หมดเลยนะครับเนี่ยนกตัวนี้เนี่ยย้ายมาอยู่ตรงนี้ คลิกถูก อันนี้ blend ไม่เนียนนะครับ บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ควรเลือกพื้นที่ใหญ่เกินไปนะครับ Ctrl Z Command Z เอาใหม่ เอาทีละตัว เนี่ยย้ายมาตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกถูก เห็นไหมครับ ตัวนกมันก็ถูกย้ายมา มันก็จะทำสำเนาต้นทางและปลายทางให้ด้วย โดยเราสามารถกลับมาแก้ไขได้ด้วยครับ อันนี้ก็คือ pro tip ที่ผมบอกนะครับ มันคือการแก้ไขภาพแบบไม่ทำลายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนจะทำอะไรในเครื่องมือ Healing Tool เนี่ย เลือก Sample all Layer แล้วให้ไปทำที่ Layer เปล่าๆครับ จบแล้วนะครับสำหรับ trick ง่ายๆในการย้ายภาพ เปลี่ยนตำแหน่งของภาพ ปรับขนาดของภาพด้วยเครื่องมือ Content Aware Move Tool เหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันไปช่วยกดสับตะไคร้ไลค์แชร์ให้กับ PhotoHackz ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ